สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครยูสึนะครับ ก็ที่จริงตัวละครนี้อยู่มานานแล้วนะ แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะรีวิวอีกนะครับ แต่ถึงตอนนี้แล้วมีโอกาสรีวิวแล้วนะ ตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัว Striker นะครับ เป็นสาย Dealer นะครับ แล้วก็ยืนกลางโจมตีสีเหลืองเกราะฟ้า ถนัดอย่างมากพื้นที่ในเมืองขออภัยนะในเมือง แพ้ทางอย่างมากพื้นที่ในอาคารนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เฉพาะทางจะ เก่งมากๆใน raid boss บีนาในเมืองนะครับ เพราะว่าเป็นตัว เรียกได้ว่าตัวเดียวเลยที่ทำ damage ถนัดในเมืองทำ damage เหลืองนะครับโจมตีเหลืองนั่นแหละ แล้วก็เกราะไม่แพ้ทางบีนา Insane นะครับบีนา Insane มันโจมตีเป็นเหลืองนะครับ ถ้าเอาตัวเกราะเหลืองไปก็โดน one hit kill แน่นอน ซึ่ง ยูสึไม่ได้ชนะทางแต่ก็ไม่ได้แพ้นะครับทำให้โดน damage เป็นปกติ ก็เลยมีโอกาสที่จะไม่โดน one hit ตายในทีเดียวนะครับ จึงเป็นตัวที่นิยมมากในโหมดบีนา raid boss บีนาในเมือง Insane นะ ส่วน Torment นี่ตัดทิ้งไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึง รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครผ่านเลยด้วยซ้ำนะ มาดูที่ skill นะครับ skill EX นะ ใช้ cost 4นะครับทำ damage ที่เลเวล5ทำ damage ได้ 594% ใส่ศัตรูนะครับ ในรัศมีวงกลมที่พื้นที่ที่กำหนด ซึ่งจริงๆแล้ว skill นี้เนี่ยมันเป็นการคุณต้องล็อกเป้าใส่ศัตรู1ตัวนะครับ แล้ว damage จะทำ เป็นวงกลมใส่รอบๆศัตรูตัวนั้นจะเหมือนกับของอารุนะครับ ที่ต้องเล็งเป้าไปที่ศัตรูแล้วระเบิดจะทำงาน เป็นรัศมีวงกลมใส่รอบๆเป้าหมายนั้นนะ ต่อมานะครับ skill พื้นฐาน อันนี้ ก็ทุกๆ 25 วินาทีจะสร้างความเสียหาย 266% อันนี้ที่เลเวล10นะ ใส่ศัตรูนะครับที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด แล้วก็ทำเป็นรัศมีด้วยก็คือ อันนี้มันจะล็อกเป้าเองใส่ศัตรูที่โจมตีสูงที่สุด แต่ว่าทำ damage เป็นวงกลมรอบๆศัตรูตัวที่โดนยิงด้วยนะครับ ก็ skill ติดตัวนะ เพิ่มค่าความเสียหาย cri นะครับ เพิ่มเติม 26.6% ที่เลเวล10 ถ้าเป็น plus นะครับ ก็คือต้องเป็น ปืน 2 นะครับ จะเพิ่มค่าความเสียหาย cri อีก 3,800 หน่วยนะ ต่อมานะครับ skill รองเพิ่มค่าความเสียหาย cri อีกแล้วนะที่เลเวล10 42.4% เมื่อ เปิดใช้งาน skill EX หรือ ใช้งาน skill ทั่วไปก็คือที่จริงคือ skill พื้นฐานนั่นแหละนะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่ามัน คนแปลคนละคนหรือยังไงนะผมไม่ชัวร์ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเขียนชัดเจนว่าเป็น normal skill ก็คือ skill นี้นั่นแหละนะถ้าใช้ skill นี้หรือ skill EX นะครับ buff นี้จะเกิดขึ้นเพิ่มความเสียหาย cri ขึ้นอีก 42.4% เป็นระยะเวลา 6 วินาทีนะ โดยรวมก็อย่างที่เห็นคือ buff 5 cri damage นี่เบิ่มมากๆแต่ cri จะออกไหมอันนั้นคือ RNG นะครับก็คืออยู่ที่ดวงคุณนั่นแหละ ถ้า cri ไม่ออกไอ้ buff ที่ buff มาโหฬารพวกนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะเพราะงั้น ก็เป็นตัวที่ RNG พอสมควรแต่ก็เป็นตัวเดียวที่ลง raid boss วีนาในเมืองได้ดีนะ อันนี้ก็ชั่งใจกันดูแหละส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ปั้นยูสึขึ้นมาใช้เองเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันเป็นตัวละครที่ นางเนี่ยเก่งแค่กับบอสตัวเดียว ในโหมดอื่นๆเนี่ยอาจจะแพ้ตัวละครอื่นหมดเลยนะครับ เพราะงั้นถ้าเป็นไปได้คุณยืมเพื่อนเอาดีกว่าแต่ทีนี้อย่างผมเองผมต้องยืมเพื่อนอีกตัวหนึ่งก็คืออุยชุดเวนางผมไม่มี ผมก็เลยจำใจนะครับต้องปั้นนางขึ้นมา ใช้เองเพื่อที่จะไปยืมตัวละครอื่นจากเพื่อนอีกทีนะครับ สำหรับใครที่จะดู gameplay ของนางก็ ไปดูอีกคลิปหนึ่งได้ผมทำไว้ก็คือ raid boss วีนาในเมือง ระดับ Insane นะ ไปย้อนดูกันได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ